เรียนนะครับ ชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูโดมนะครับ เรื่องของเศษส่วนนะครับ เรื่องของเศษส่วนนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับคำว่าเศษส่วนหมายถึงส่วนหนึ่งนะครับ ของจำนวนทั้งหมดที่แบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกันนะครับ ก็คืออย่างเช่นนักเรียนที่เจออยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ ครูจะสาธิตในการแบ่งก้อนเค้กนะครับ การแบ่งก้อนเค้กนะครับ ตอนนี้ที่นักเรียนเห็นในหน้าจอก็คือจะเป็นเรื่องของเค้กหนึ่งก้อนนะครับ เค้กหนึ่งก้อนเราแบ่งออกให้เป็นกี่ส่วนครับ4ส่วนนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับ โดยการที่เราแบ่งเค้กหนึ่งก้อนนะครับ ออกเป็น4ชิ้นเท่าๆกันนะครับ โดยเค้ก1ชิ้นหมายถึง1ใน4ของเค้กทั้งหมดเขียนแทนได้ว่าเศษ1ส่วน4นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ เราจะแบ่งยังไงให้มันเท่าๆกันนะครับ ก็อันนี้ก็สมมติว่าอันนี้มันไม่แบ่งเท่าๆกันเนาะ เรามีเพื่อนอยู่4คนรวมตังกันนะครับ สมมติเราก็รวมตังกัน แล้วก็ไปซื้อเค้กมา1ก้อน การที่ซื้อมา1ก้อน เราก็มาแบ่งนะครับ แบ่งให้เพื่อน4คน โดยเท่าๆกันนะครับ ผลปรากฏว่าเราจะต้องแบ่งอยู่ทั้งหมด4ชิ้นนะครับ คำว่า4ชิ้นเนี่ยคำว่าทั้งหมดก็คือตัวส่วนนั่นเองนะครับ ตัวส่วนก็คือ4ชิ้น ส่วนเราแบ่งให้เพื่อนคนละ1ชิ้นนะครับ ก็คือตัวเศษนะครับ อันนี้เป็นส่วนของเราที่หายไปนะครับ ส่วนนี้ก็คือส่วนของเราที่หายไป แล้วก็ให้เพื่อนอีก3คนนะครับ โดยเท่าๆกัน อันนี้คือหลักการของเศษส่วนนะครับ คำว่าเศษส่วนนะครับ เป็นสัญลักษณ์แสดงจำนวน ซึ่งประกอบด้วยตัวเศษและตัวส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าเศษส่วนก็ต้องมีทั้งคำว่าตัวเศษและตัวส่วน มาดูกันว่าตัวเศษคือตัวไหนนะครับ ตัวเศษก็คือตัวนี้ครับ ตัวเศษก็คือตัวที่อยู่ด้านบนนะครับ นักเรียนเห็นเจอไหมฮะ ด้านบนนะครับ ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ด้านล่างครับ ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ด้านล่าง ตัวเศษแสดงจำนวนที่ถูกเขียนขึ้นโดยไว้ด้านบนของเส้นขั้นนะครับ เส้นขั้นคือตรงนี้นะครับ คือตรงนี้คือเส้นขั้นนะครับ การที่จะเป็นเศษส่วนได้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ เราลืมเขียนนะครับ เราลืมเขียนในกรณีที่เราลืมเขียนโอ้ เราลืมเขียนเศษ2แล้วก็5เราจะไม่อ่านว่าเป็นเศษส่วนนะครับ2กับ5แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเส้นขั้นนะครับ มีเส้นขั้นก็คือ เส้นตัวนี้ครับ เราจะอ่านว่าเศษ2ส่วน5ทันที นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญนักเรียน ไม่ควรลืมตรงนี้นะครับก็คือเส้นขั้นนะครับ <coughs> ส่วนตัวส่วนนะครับ จะเขียนไว้ตรงด้านล่างคือตรงนี้ ตำแหน่งที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าตัวส่วนนะครับ จำนวนของส่วนที่เท่าๆกันทั้งหมดเขียนไว้ด้านล่างของเส้นนะครับ เราก็จะเจอ แบบรูปแบบนะครับ ไม่ใช่ในการเขียนในรูปของเศษส่วนแต่ในเรื่องของ แผนภาพนะครับ แผนภาพเราก็จะเจออีกแบบก็คือเรื่องของแผนภาพคือตัวนี้นะครับ แผนภาพคือตัวนี้นะครับ นักเรียนจะเจอในรูปของแผนภาพ อันนี้คือมีบล็อกสี่เหลี่ยมเป็นขนมมาอยู่5มีอยู่ทั้งหมด1ชิ้น แต่เราแบ่งทั้งหมดกี่ชิ้นครับ ทั้งหมดข้างล่างก็คือทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดอยู่กี่ชิ้น ทั้งหมดนะครับ มี5ชิ้น แต่เราให้คนอื่นไปแค่กี่ชิ้น2ชิ้นก็คือระบายแค่2ชิ้นนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของเศษส่วน คุณครูจะขอแนะนำว่าให้นักเรียนนึกถึงขนมกับคน ทำไมต้องนึกถึงขนมกับคน เพราะว่ามันจะง่ายต่อในการเรียนเศษส่วน ให้เราไปนึกถึงย้อนว่าเราจะซื้อขนมกับเพื่อนนะครับ เราจะแบ่งให้เท่าๆกัน เราจะแบ่งยังไงนะครับ คือการรวมตังของเพื่อนๆนะครับ เทคนิคนะครับ ในการเรียนเศษส่วนของครูดม ครูดมก็จะมีวิธีการก็คือให้นึกถึงขนม กับคำว่าคน ขนมอยู่ด้านบน คนอยู่ด้านล่างนะครับ คนทั้งหมดนะครับ ขนมก็แล้วแต่ว่าเรามีกี่ชิ้นนะครับ ในการเปรียบเทียบสัดส่วนว่าใครมากใครน้อย ครูดมจะใช้สูตรก็คือขนมกับคน นะครับ ขนมกับคนเอามาใช้ยังไงนะครับ ขนม นะครับ กับ คน เอามาใช้ยังไง เอามาใช้ในกรณีที่ เนี่ยฮะ ข้างบนตัวเศษเท่ากัน แต่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เห็นไหมฮะ นักเรียนเห็นไหมครับ เป็นไงฮะ จำไม่ได้เลยครูครับ ผมไม่รู้อันไหนมันจะมากอันไหนน้อย บางคนตอบเลยครับครูครับเศษ1/4มากกว่าเศษ1/2แน่ๆนะครับ นักเรียนสามารถฟันธงได้ เลยใช่หรือไม่ บางคนบอกใช่ บางคนตอบว่าไม่ใช่ เรามาดูกันนะครับว่าเราสามารถ ฟันธงได้เลยไหม นะครับ เศษ1/2นะครับ ให้เราข้างบนให้เรานึกถึงขนม ส่วนด้านล่างให้นึกถึง คน เห็นไหมฮะ ขนม1ห่อคน2คนกับเศษ1ส่วน 4เป็นไงครับ ขนม1ห่อกับคนอีก4คน นักเรียนตอบได้ไหมว่า1ส่วน4มากกว่า1ส่วน2คือตอบไม่ได้เพราะว่าอะไรครับอย่าลืมว่าขนม1ห่อคน2คนกับขนม1ห่อคน4คนเพราะฉะนั้นคนที่มากกว่าก็คือเศษ1ส่วน2ย่อมมากกว่าเศษ1ส่วน4จริงไหมครับ เราก็มาดูที่รูปภาพ รูปภาพมันจริงไหม เศษ1ส่วน2โอ้โหอย่างเยอะเลยเศษ1ส่วน4เป็นไง ตีดเดียวเห็นไหมฮะ มันแบ่งกัน4ส่วนมันก็เลยได้ปริมาณที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน2จึงมีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน4นะครับสังเกตดีๆนะครับ สรุปแล้วคุณครูจะสรุปให้ได้ว่านักเรียนบางคนสังเกตโอ้ยง่ายๆเรื่องนี้ง่ายมากเลย นะครับบางคนเข้าใจแล้ว เข้าใจอย่างไรนะครับบางคนเข้าใจแล้วว่าเนี่ยครับไม่ได้ยากเลยให้ดูที่อะไรครับดูที่จำนวนคนที่อยู่ด้าน ล่างเห็นไหมฮะ ด้านล่างเห็นไหม อันนี้2คนเห็นไหมอันนี้4คนอันนี้3คนเพราะ2นะครับ2คนย่อมได้กิน มากกว่า4คนแน่ๆเพราะว่าตัวส่วนข้างบนเป็นไง ตัวเศษข้างบนเป็นไงเท่ากันหมดเลย นะครับเรามาดูมันต่างกันที่ตัวส่วนด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่า ตัวด้านล่างนะครับยิ่งจำนวนมันมากเท่าไหร่ ค่าของมันก็ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ก็คือ เราแบ่งให้เพื่อนมากเท่าไหร่นะครับ เราก็ได้กินน้อยลงเท่านั้นนะครับเพราะนั้นแล้วเรื่องของเศษส่วนให้นึกถึงขนมกับคนนะครับ ให้นึกถึงไว้เลยขนมกับคนนะครับ เจอเศษส่วนปุ๊บถ้าเปรียบเทียบกันให้นึกถึงขนมกับคนไว้เป็นหลักเลยนะครับ นักเรียนลองตอบครูมาสิครับว่า เศษ3ส่วน5กับเศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน6อันไหนมีค่า มากที่สุดครับ แหมหลายคน ทำยึกยักยึกยักแล้ว <laughs> คำตอบก็คือเศษ3ส่วน4นะครับมากกว่า เศษ3ส่วน5นะครับแล้วก็เศษ3ส่วน6น้อยสุดนะครับ พอขนม3ห่อเหมือนกันเลยข้างบนขนม3ห่อเหมือนกันเลย แต่จำนวนคนแตกต่างกันนะครับเพราะนั้นถ้าเรียงลำดับก็คือเศษ3ส่วน4มากกว่าเศษ3ส่วน5เศษ3ส่วน5มากกว่าเศษ3ส่วน6นะครับจึงสามารถเขียนว่า เศษ3ส่วน4มากกว่าเศษ3ส่วน6เศษ3ส่วน4มากกว่าเศษ3ส่วน5นะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องของ แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนเติมนะครับ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะครับ วันนี้ แนะนำเพิ่มเติมหลายคนยังจำไม่ได้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า ถ้าอย่างนี้แต่เครื่องหมายอย่างนี้ นักเรียนสังเกตอะไรไหมครับตรงด้านนี้เป็นไงครับ เครื่องหมายปีกาเป็นไงครับ โอ้มากกว่าตรงนี้อ่านว่ามากกว่า มากกว่าตรงไหนมากกว่าตรงนี้ไงตรงแหลม แหลมตรงนี้เห็นไหมตรงนี้อ่านว่าน้อยกว่า นะครับ อ่านว่ามากกว่า ถ้าแต่อย่างนี้อ่านว่า น้อย น้อยกว่า ทำไมน้อยกว่าอ้าวตรงนี้มันแหลมตรงนี้มันกว้างกว่าเรานะครับอันนี้คือทริคนะครับในการจำเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะครับ มีแบบฝึกหัดอยู่8ข้อเดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูนะครับ2ข้อส่วนอีก6ข้อก็ให้นักเรียนลองไป ฝึกทำทบทวนนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็เปิดย้อนกลับไปดูนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยก็ทักเข้ามาในไลน์กลุ่มนะครับ หลังจากที่เราเรียนออนไลน์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับก็ทักลงในไลน์กลุ่มมานะครับ มีแบบฝึกหัดอยู่ทั้งหมด8ข้อนะครับ เดี๋ยวครูจะลองทำด้านบน2ข้อให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง ส่วนอีก6ข้อ ให้นักเรียน ถ่ายรูปนะครับทำใส่สมุดเสร็จนะครับถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไลน์กลุ่มมานะครับคุณครูจะได้ตรวจแล้วก็ส่งกลับคืนไปนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหนักนะครับก็ต้อง ใช้ระบบการเรียนออนไลน์เป็นหลักนะครับ ทีนี้มาดูตัวนี้ครับครูจะทำข้อนี้ให้ดูนะครับเศษ3ส่วน7นะครับช่องสี่เหลี่ยมเศษ3ส่วน6นะครับกับข้อที่2ครูจะทำให้ดูเศษ4ส่วน8ช่องสี่เหลี่ยมกับเศษ4ส่วน4นะครับเรามาดู2ข้อนี้นะครับ2ข้อนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าเศษ3ส่วน7ให้นึกถึงอะไรครับ ให้นึกถึงไม่ลืมนะครับ ให้จำไว้เลยขนมกับ คนนะครับ ขนม3ห่อเป็นไงครับดูข้างบนขนม3ห่อเหมือนกันเลย แต่มันต่างกันอยู่ด้านล่างนะครับ คน6กับ7ใครได้กินมากกว่ากัน คน6คนกับคน7คนเพราะฉะนั้นมากกว่านะครับฝั่งนี้ต้องมากกว่าเพราะคน6คนจะต้องได้มากกว่าได้กินเยอะกว่าคน7คนเศษ3ส่วน6จึงมากกว่าเศษ3ส่วน7 มาดูข้อที่2ครับ ด้านบนเหมือนกันตัวเศษเหมือนกันแต่ตัวส่วนแตกต่าง กัน นักเรียนสังเกตไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้น ขนม4ห่อเหมือนกัน แต่คน8คนกับคน4คนใครกินมากกว่าครับ คน4คนเพราะ คน4คนเนี้ย มี4ห่อพอดีเท่ากับเท่าไหร่ครับ คนละ1ห่อ อันนี้ก็ประมาณคนละครึ่งห่อนะครับ ตรงนี้คนละครึ่งห่อนะครับ อันนี้ง่ายนะครับ เทคนิคในการทำง่ายมากนะครับ ก็ให้นักเรียนลองไปฝึกทำอีกทั้งหมด6ข้อนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ส่งถ่ายรูปส่งกลับมาที่ไลน์กลุ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะได้ทำการตรวจว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยขนาดไหน หรือว่าถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถ ทักเข้ามาที่ไลน์ได้นะครับไลน์ไว้คุณครูครับผมไม่เข้าใจตรงนี้ตรงนี้ครับ หรือว่าใครไม่ทักมาก็ย้อนกลับมาดูวิดีโอที่ครูจะส่งลงให้ในไลน์กลุ่มนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้พบกันแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับผม